เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน The Last Supper อาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู มาอีกแล้วเครื่องจับเสียงที่ท่าน้ำหนุ่มคนหนึ่งไม่ออกนามมาตามหาเหมือนล่าผีแก๊งพี่ป๋องเคยทำมาแก๊งพี่แจ็คเคยออกล่าคืนวันเพ็ญมันคลื่นเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศคนทั่วไปไม่สามารถจะมองเห็นแต่นกน้อยอีกปลาเต่าสัตว์เลือดเย็นมีตัวรับบ้างมองเห็นคลื่นลอยมาตาของหมาตาของแมวเขาเห็นผีแมวแตงโมสี่ชีวีเดินสี่ขามานั่งรอที่บันไดเหมือนใครมาตอน4 ทุ่มหรือมารดามาเยี่ยมเยียนทั้งฮิปโปและแอนนาออกมาเล่าหรือเพื่อนเรายังส้อยเศร้าเพราะโดนเฆี่ยนหรือโดนตีโดนรัดคอจึงวนเวียนด้วยความแค้นโดนเบียดเบียนก่อนจะตายคนล่าผีเลยใช้เครื่องจับสัญญาณที่ท่าน้ำฟังผ่านเสียงไม่ใส ใส่หูฟังกูได้ยินตกกระจายคำว่าค่าเสียงลอดใส่ในหูฟัง คำว่าช่วยยามร้องถามให้ช่วยไหม ฆาตกรรมคำตอบไปเสียวสันหลังเหมือนคำเต้ว่าฆ่ากันศพอำพรางหากตอนตายเจ็บทั่วร่างตาเบิกโพลงนั่นคือเขาตายทั้งที่ยังแค้นข้างไม่มีหรอกไปถึงฝั่งแดนพระสงฆ์แดนสวรรค์แดนนิพพานพุทธองค์แดนพระเจ้าเพราะใจหลงยังโกรธา ต่อเมื่อได้ปลดปล่อยเขาจากความแค้นหาคนชั่วที่สร้างแผนมีดกรีดขาแม่งอาจวนเรือหลายรอบอำพรางตาขับเรือชนจนดาราจมน้ำตายแม้ทางโบสถ์จะบอกว่าไปดีแล้วแต่ส่วนหนึ่งก็ไม่แผ่วยังสงสัยตั้งกลุ่มก้อนโลกออนไลน์ของชาวไทยจะช่วยทวงข้อสงสัยทุกประเด็นประชาชนโลกโซเชียลแสนเกรี้ยวกราดเหล่าโคนันประกาศชัดโมโดนเส้นจะเรียกร้องจะไม่เลิกพร้อมบำเพ็ญตามคดีไม่ละเว้นแก๊ง5 คนเนติเซ่นมาจากคำ citizen บวกกับเน็ตคำโดดเด่นอย่าสับสนหมายถึงกลุ่มโลกออนไลน์ประชาชนมีตัวตนช่วยสืบค้นไขคดีส่วนคุณแม่หลังจากได้ทนายช่วยมีเดชามาอำนวยไม่ถอยหนีคงโดนกล่อมจากทนายคิดดีๆอายัดศพงานเผาผีให้เลื่อนไป แม่ก็ยอมชาวเน็ตพร้อมอภัยแม่ 100% หลายคนแห่บอกรับไหว ส่วนตัวกูยังงงจิตยังงงใจ เรื่องที่แม่พูดเสียงใสร้องวีซิง เนติเซ่นคือใจง่ายเหมือนต้นอ้อ เพราะลมหวนก็เอ็นงอใจไม่นิ่ง เห็นเขาร้ายก็รุมด่ารุมติติง เห็นเขาดีก็ไปอิงชมว่างาม เขาก็เล่นตามบทบาททนายสั่ง ให้นอนนั่งอยู่เงียบๆเพราะคนหยาม แต่ละดอกที่แม่พูดมันไม่งาม จนทนายเข้ามาห้ามหุบปากลง อายัดศพก็เป็นผลจากทนาย ไปกล่อมนางให้ผ่อนคลายให้หายหลง หากเผาแล้วพิสูจน์ยากต้องปลดปลง กลายเป็นผีเผาพร้อมลงโค้งอำลา หมอพรทิพย์ผ่าไม่ได้มีเหตุผล ก็ยืนคุมแพทย์อีกคนสิคุณขา เหมือนเป็นพรายที่กระซิบแล้วใช้ตา พิจารณานั่งปรึกษากับทีมงาน ไม่ได้จับมีดผ่าตัดไม่เห็นยาก ไปยืนมองเพ่งศพซากแล้วสื่อสาร กูก็งงยายไม่ทำมาตั้งนาน สืบจากศพมึงรออ่านหนังสือเลย เล่มต่อไปมาแน่ๆเรื่องแตงโม พิมพ์แล้วขายเล่มโตๆมาเฉลย ชีวประวัติและผลงานที่คุ้นเคย และฉากจบที่เปิดเผยทุกแง่มุม ค่าหนังสือก็จะเข้าที่คุณแม่ ทำใจด้วยแม้ดูแย่บางคนกลุ้ม กูทำนายไม่นานหรอกโจรโดนคุม สำนักพิมพ์จะมารุมพิมพ์หาตัง ลิขสิทธิ์จะตกมาที่ทายาท ผู้กำกับขออนุญาตย้อนความหลัง เรื่องแตงโมสร้างละครคงโด่งดัง บทพร้อมแล้วแค่รอสั่งแอคชั่นโชว์ มีบทโศกบทดราม่าบทหนังรัก มีครบรสกูแต่งดักอย่าโมโห เพราะงานนี้มีละครเรื่องแตงโม ภายภาคหน้าวันทูโกอย่างแน่นอน แต่แน่ๆเรื่องคุณชายที่ค้างไว้ โมอามีนาอาจรับไปหลังข่าวหลอน เล่นแทนพี่คุณนิดาคงอวยพร ชื่อเหมือนกันเล่นละครเพื่อคุณ ภารกิจครั้งสุดท้ายทำไม่ครบ มันค้างคายังไม่จบยังต้องลุ้น หากถ่ายทำครบทุกตอนตามต้นทุน ยามออนแอร์ก็เหมือนหุ้นพุ่งทะยาน ทุกบ้านช่องจะจ้องจอขอพิสูจน์ บทบาทนี้คนจะพูดไปทุกย่าน เรื่องละครเป็นข่าวอีกนานแสนนาน ก็จะกลายเป็นตำนานแบบพุ่มพวง วันเกิดนางไปสอดคล้องเลข 13 เหล่าชาวคริสต์บอกไม่งามไม่บวงสรวง เลขยูดาสคือชื่อศิษย์ผู้หลอกลวง ศิษย์ล้างครูเพราะแม่งห่วงแต่ตัวเอง อีกระติกแม่งก็คือบักยูดาส มันขายเพื่อนอีประสาทขับรถเก๋ง หนีกลับบ้านปล่อยกู้ภัยลอยโครงเครงไม่อยู่รอเหมือนกลัวเกรงเหล่าผีพรายพระเยซูคือแตงโมร่างที่สองก็โดนซ้อมดาบกรีดน่องยาวเป็นสายอียูดาสคือกระติกผูกคอตายระวังด้วยผลสุดท้ายเหมือนคัมภีร์ ให้จับตาอีกระติกตีหน้าเศร้า ว่าอยากตายเหมือนแม่งเมาหรือกลัวผี ไปงานศพไม่สบตาหน้าพิธี หนีกลับเลยแม่เพื่อนซี20 ปี จบดีกว่าวันเสาร์แล้วอายัดศพส่วนพี่หนุ่มแทบสลบแทบจะซี แม่มายูให้สัมภาษณ์ผัวคนดีทำงานหนักนาน14ทิวาวาน2 สัปดาห์หาความจริงลุยสัมภาษณ์โหนกระแสระดับชาติหนุ่มสื่อสารอันความรักความหวังดีที่เจือจานทั่วประเทศสอดประสานเป็นเนื้อเดียวเพราะสงสารในชะตาของนางเอกกำหนอกำหนักกว่าเหล็กไม่เคยเลี้ยวฟาดตรงตรงฟาดหนักหนักกำเพียวเพียวแก๊งเรือโจรมึงไม่เสียวหรืออย่างไร มึงจะบวชไปล้างบาปหรือไอ้หอกเอาผ้าเหลืองเอามาหลอกยายทำไหว สารภาพสิไอ้ควายไอ้จันไร ตกด้านหน้าตกอย่างไรไอ้กาลี วนหาพ่อมึงหรือไง18 รอบวนเพื่อฆ่าหรือตรวจสอบห้ามหลบลี้พี่ยกลำเลวยกแก๊งก่อคดีผีไม่เงียบผีไม่หนีอย่างแน่นอน Last Supper อาหารเย็นมื้อสุดท้ายในค่ำคืนกับสหายที่เคยสอนยื่นขนมปังให้ยูดาสก่อนม้วยมอน Last Supper ยายกลับย้อนเกิดอีกที จบตอน The Last Supper อาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี